พระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ วัดโสธร พระคาถาที่ให้พุทธคุณทางด้านปกปักรักษา ดูแลทั้งตัวท่านรวมถึงบริวาร ทรัพย์สินบ้านเรือน ให้สงบร่มเย็น ไม่มีภัยอันตรายใดๆมาเบียดเบียน ให้ทุกข์ให้โศก ให้เดือดเนื้อร้อนใจ สวดภาวนาทุกค่ำเช้า ทำให้อยู่เย็นเป็นสุข แคล้วคลาดปลอดภัย ท่านว่าดีนักแล
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถาห้ารอบ นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงสินธุทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ นะกาโร กุกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธจะ เทเวเนเต อากาโร สีสักยมุนี โคตโมยะพันเต ยะกาโร อริยเมตโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงสินธุ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ นะกาโร กุกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธจะ เทเวเนเต อากาโร สีสักยมุนี โคตโมยะพันเต ยะกาโร อริยเมตโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงสินธุ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ นะกาโรกุกุสันโธสิโรมัชเช โมกาโรโกนาคมโนนานาจิตเต พุทธกาโรกัสสโปพุทโธจะเทเวเนเต อาการโรสีสักยมุนีโคตโมยะพันเต ยะกาโรอริยเมตโยชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง นะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินธุทาทรงสมุทรยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพานวินาศสันติ นะกาโรกุกุสันโธสิโรมัชเช โมกาโรโกนาคมโนนานาจิตเต พุทธกาโรกัสสโปพุทโธจะเทเวเนเต อาการโรสีสักยมุนีโคตโมยะพันเต ยะกาโรอริยเมตโยชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง นะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินธุทาทรงสมุทรยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพานวินาศสันติ นะกาโรกุกุสันโธสิโรมัชเช โมกาโรโกนาคมโนนานาจิตเต พุทธกาโรกัสสโปพุทโธจะเทเวเนเต อาการโรสีสักยมุนีโคตโมยะพันเต ยะกาโรอริยเมตโยชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง พระคาถานี้ถ้าจะให้ดีจะต้องบริกรรมเป็นประจำทุกค่ำเช้าและให้มันสร้างกุศลทำบุญทำทานเจริญสติทำสมาธิบำเพ็ญภาวนาเพื่อให้ผลบุญส่งเสริมเกื้อหนุนให้พบแต่ความสุขความเจริญให้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุขไม่มีความกังวลหม่นหมองจิตใจสงบสุขไม่ว้าวุ่นไม่รุ่มร้อนวุ่นวายชีวิตก็จะพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไป